สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูต้นสตาร์แอปเปิล หรือว่าต้นหมากนม ตอนนี้ เก็บไปเยอะแล้วครับ เก็บไป ประมาณ 50% แล้ว แต่ก็ยังมีอีกเยอะเลย เป็นผลไม้ ไม่มีสารพิษ คือเราจะไม่พ่นยา ถ้ามีแมลงเราก็จะ ใช้กาวดักเอา แมลงวันทอง เราจะใช้กาวดัก ใช้ ฟิวเจอร์บอร์ด พ่นกาว มันติดเยอะเลย ก็ จะวางไว้เป็นจุดๆ รอบๆต้น ข้างบนเราจะเปิด ตรงกลางให้มันโล่ง ไม่ให้มันสูง ตอนนี้ก็ หลายปีแล้ว ปลูก ตอนนี้ปลูกด้วยเมล็ด นะครับเวลาสุกจะมีสีม่วง ต้องเก็บตอนสุกครับ ถ้าไม่สุกเราก็ต้องไม่เก็บไปได้ คือมันจะสุกบนต้น นี่ก็เริ่มสุกแล้ว ให้พอสุกมากจะขึ้นมาเป็นสีม่วง แต่บางพันธุ์ก็ไม่เป็นสีม่วง บางพันธุ์จะเป็นสีเขียวตลอด ความพิเศษของ ไม้ต้นนี้คือเวลาเราเก็บลูกหมด ประมาณเมษา ก็จะวายหมดละ เก็บหมดแล้วมันจะดอก พอลูกหมดก็จะดอกมาเลย แต่ระยะการ ที่มันจะสุกหรือมันจะมีลูกก็ ปีชนปีครับ มันจะดอก แล้วก็เลี้ยงลูก นานมากครับ สมมติว่า มันดอกเมษาปีนี้ ก็นู่นแหละครับ กุมภามีนาถึงจะเริ่มสุก ไม่ต้องไปทำอะไรมันใส่แต่น้ำอย่างเดียว เป็นพืชทนแล้งด้วย แต่ก็ชอบน้ำ ลูกดกมาก แม่บ้านขายลูกละ 4-5 บาท ก็ขายดี มีคนอยากทานเยอะเลย แต่ไม่ค่อยส่งทางออนไลน์ เพราะกลัวมันจะช้ำ คุณภาพจะไม่อร่อยเหมือนเด็ดจากต้น ต้นน้อยมาก การขยายพันธุ์ จะให้ได้ทานเร็วก็ กิ่งตอน แต่กิ่งตอนนี่ ไม้ ตัวนี้เป็นไม้ที่ ค่อนข้างตอนยาก ต้องใช้วิชา เยอะ ต้องทาฮอร์โมนอย่างแรงๆ ตอนยากมาก แต่เมล็ดก็เพาะได้ครับ ก็จะใช้เวลาหลายปีหน่อยจะมีลูก 2-3 ปี 4-5 ปี นี่เริ่มมีสุกอีกแล้ว ถ้าเก็บวันเว้นวัน ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับสตาร์แอปเปิลหรือว่าหมากนม สวัสดีนะครับ